911.
Oh my God.
911.
Stop. Please stop. They're going to airbags going to go off and kill us.
Hello?
Oh God.
ยินดีต้อนรับสู่สำนักสืบลับ วันนี้เราจะมาเล่าถึงเรื่องราวของคู่รักคู่หนึ่ง เป็นคู่รักที่พิเศษมาก ในเดือนเมษายนปี 2022 รูปภาพของพวกเขาเรียกได้ว่าโด่งดังไปทั่วอเมริกา กลายเป็นพาดหัวข่าวตามสื่อหลักต่างๆ ฝ่ายชายคือนักโทษอันตรายที่อยู่ในสถานกักกัน ส่วนฝ่ายหญิงเป็นผู้ช่วยผู้อำนวยการ ซึ่งเป็นที่เคารพในสถานกักกัน ผู้ช่วยหญิงคนนี้ขับรถตำรวจช่วยคนรักของเธอหนีออกจากเรือนจำได้สำเร็จในระหว่างกลางวันแสกๆพล็อตเรื่องเหมือนกับในภาพยนตร์เลย คนหนึ่งเป็นผู้ร้าย อีกคนเป็นผู้คุมเรือนจำสองคนนี้คบหากันได้ยังไง แล้วเส้นทางการหลบหนีของพวกเขาจบลงเช่นไร วันนี้เราจะมาเล่าเกี่ยวกับคู่รักที่หนีเอาชีวิตรอดคู่นี้ เรื่องราวของเราในวันนี้เกิดขึ้นในเมืองฟลอเรนซ์ของอเมริกา ที่นี่เป็นเมืองเล็กๆ ทางตอนเหนือของรัฐอลาบามา อยู่ใกล้กับพื้นที่ของรัฐเทนเนสซี มีประชากรประมาณ 40,000 คน ในเมืองเล็กๆ แห่งนี้มีสิ่งปลูกสร้างที่พิเศษอยู่แห่งหนึ่ง นั่นก็คือสถานกักกันที่สามารถกักตัวนักโทษได้ 310 คน สถานกักกันแตกต่างจากเรือนจำ คนร้ายในสถานกักกันส่วนใหญ่แบ่งออกเป็น 2 ประเภท ประเภทแรกคือ คนร้ายที่มีโทษสถานเบา เช่นลักขโมย อีกประเภทหนึ่งคือ ผู้ร้ายโทษหนักที่ถูกคุมขังชั่วคราว สาเหตุทั่วไปที่พวกเขาถูกย้ายจากเรือนจำมาที่สถานกักกัน ก็เพื่อรอฟังคำพิพากษาของศาล เคซี่หนึ่งในตัวละครหลักของเราในวันนี้ก็คือคนร้ายที่มีโทษสถานหนัก เคซี่ไวท์เกิดในปี 1983 เขาสูง 205 เซนติเมตร น้ำหนัก 260 ปอนด์ ในเดือนกันยายนปี 2010 เขาทำร้ายพี่ชายของตัวเอง ในปี 2012 เคซี่ถูกตัดสินจำคุก 3 ปี แต่ชีวิต 3 ปีในเรือนจำกลับไม่ได้ให้บทเรียนกับเขาเลย แล้วยังทำให้เคซี่บ้าคลั่งยิ่งกว่าเดิม 3 ปีต่อมาในวันที่ 2 ธันวาคม ปี 2015 เขาที่เพิ่งออกจากคุก บุกเข้าไปในบ้านของอดีตแฟนสาว จับตัวอดีตแฟนสาว และรูมเมท2คนของเธอเป็นตัวประกัน หลังจากนั้นเขาก็ปะทะกับตำรวจที่เดินทางมาถึง หลังจากปล่อยตัวประกันแล้วเขาก็หลบหนี ในระหว่างหลบหนีเคซี่ได้ปล้นคนขับรถบรรทุกที่ชื่อจอร์จหลังจากได้อาวุธจากบ้านของจอร์จแล้ว เคซี่ก็ไปปล้นบ้านของเพื่อนบ้านหญิงที่อยู่ข้างบ้านจอร์จหลังจากนั้นก็ขโมยรถของเธอไป เป็นเหตุให้ตำรวจเข้ารุมล้อม บีบให้เขาหยุดรถบนถนนทางหลวง
Put the gun down, brother.
Talk to the sheriff.
Just put the gun down.
I'm gonna talk to the sheriff.
The sheriff will be here in a minute, okay?
I don't want it. I want a cigarette.
You just want a cigarette?
I'm gonna pack them whole pearls in a sun drop.
You want a sun drop?
Sheriff, she fucking lied. I hate her.
Just calm down for me, brother. Casey, the sheriff will be here in just a minute. Can you put the gun down?
Who is that?
This is Deputy Foxworthy. We met a long time ago. Don't you remember? I'm listening. I'm here. I want to talk to you.
เคซี่เคยเล่าไว้ในภายหลังว่า ตอนนั้นที่อยู่ในรถเขาไม่คิดจะมอบตัว แต่หลังจากต่อสู้กับความคิดของตัวเองแล้ว เคซี่ก็เลือกที่จะมอบตัว และรางวัลสำหรับการแสดงอันบ้าคลั่งของเขาก็คือ ในเดือนมีนาคมปี 2016 ศาลก็ตัดสินจำคุกเคซี่เป็นเวลา 75 ปี บางทีเขาอาจจะคิดว่าตัวเองหมดหวังที่จะออกจากคุกแล้ว ในปี 2020 หลังจากติดคุกมา 4 ปี จู่ๆเคซี่ก็ติดต่อหาพนักงานสอบสวนคนหนึ่ง โดยบอกว่าเขาต้องการรับสารภาพในอีกคดีหนึ่ง เขาบอกว่ายังมีคดีฆาตกรรมอีกหนึ่งคดี ในวันที่ 23 ตุลาคม ปี 2015 คอนนี่ ริดเวย์ หญิงชราที่อาศัยอยู่ในเขตโรเจอร์สวิลล์ ถูกตำรวจพบว่าหมดสติอยู่ภายในบ้าน ตอนนั้นคอนนี่ในวัย 58 ปี เป็นชาวคริสเตียนผู้เคร่งครัด เธอมีลูกชาย2คน หลังจากลูกชายแต่งงานมีครอบครัวแล้ว คอนนี่ก็ใช้ชีวิตเพียงลำพังอยู่ในอพาร์ตเมนต์แห่งหนึ่งในโรเจอร์สวิลล์ ผู้คนต่างตกตะลึงกับการจากไปอย่างโชคร้ายของเธอ แต่ที่น่าเสียดายก็คือ เนื่องจากมีเบาะแสน้อยมาก ตำรวจที่รับผิดชอบคดีในตอนนั้น จึงไม่สามารถคลี่คลายคดีนี้ได้ จนกระทั่งในปี 2020 เคซี่เป็นฝ่ายรับสารภาพเอง ส่วนเหตุผลที่เขาทำร้ายคอนนี่ เขาบอกว่าตัวเองกับคอนนี่ไม่ได้รู้จักกัน แต่ทำไปเพราะมีคนจ่ายเงินจ้างเขาอีกที แต่ในการไต่สวนมูลฟ้อง เคซี่ก็เปลี่ยนคำให้การ โดยบอกว่าในตอนนั้นเขามีสภาพจิตใจไม่มั่นคง แล้วเขาก็ปฏิเสธไม่ยอมรับผิด และเนื่องจากตำรวจยื่นฟ้องเคซี่ในคดีของคอนนี่ เขาจึงถูกย้ายตัวจากเรือนจำไปที่สถานกักกันซึ่งอยู่ใกล้ศาล เดิมทีกำหนดการพิจารณาคดีของเขาคือเดือนเมษายนปี 2022 แต่ในภายหลังถูกเลื่อนไปเป็นวันที่ 13 มิถุนายน แต่ก็ไม่มีใครคาดคิดว่าตอนที่อยู่ในสถานกักกันเขากลับมีความรัก ในเดือนตุลาคมปี 2020 เคซี่มาถึงสถานกักกันเป็นครั้งแรก ในช่วงเวลาต่อจากนั้นเพื่อนนักโทษต่างสังเกตเห็นว่านอกจากอาหารของเคซี่จะค่อยๆดีขึ้นแล้ว เขายังมีเวลาพักผ่อนมากกว่าคนอื่นด้วย ทั้งหมดนี้ล้วนเป็นเพราะผู้หญิงที่ชื่อวิกกี้ไวท์ ในปี 2022 วิกกี้ในวัย 56 ปี เป็นผู้ช่วยผู้อำนวยการสถานกักกัน เธอทำงานที่สถานีตำรวจของเมืองมา 25 ปี โดยทำงานในสถานกักกันเป็นเวลา 17 ปี เนื่องจากเธอมีผลงานโดดเด่น จึงเคยได้รับเลือกให้เป็นพนักงานดีเด่นประจำปีถึง 5 ครั้ง เพื่อนร่วมงานและเพื่อนๆต่างพูดถึงเธอว่าเป็นคนใจเย็นและเป็นมิตร ในปี 2002 วิกกี้เคยแต่งงานครั้งหนึ่ง แต่ 4 ปีต่อมาในปี 2006 ก็หย่าร้าง สาเหตุก็คือสามีของเธอไม่สามารถตัดขาดจากสิ่งที่ไม่ดีได้ แต่หลังจากทั้งคู่หย่ากันแล้ว ก็ยังรักษาความสัมพันธ์เป็นเพื่อนสนิทกันอยู่ ในเดือนมกราคมปี 2022 อดีตสามีของวิกกี้ทุกข์ทรมาน จากอาการของโรคพาร์กินสัน และจากโลกนี้ไปในโรงพยาบาล ระหว่างที่อดีตแฟนหนุ่มเข้าโรงพยาบาล เธอที่เป็นคนจิตใจดี และในฐานะเพื่อนก็ยังหาเวลาไปดูแลเขาอยู่ตลอด จนกระทั่งเขาจากไป ด้วยเหตุนี้ฉากที่กำลังจะเกิดขึ้นต่อไปนี้ จึงทำให้ทุกคนตกตะลึง ในวันศุกร์ที่ 29 เมษายน ปี 2022 วิกกี้บอกผู้คุมในสถานกักกันว่า เธอได้รับแจ้งจากศาลให้พาตัวผู้ต้องหาเคซี่ไปตรวจอาการทางจิต หากแพทย์ยืนยันว่าสภาวะจิตใจของเขาไม่มีปัญหา ก็จะสามารถไปร่วมการพิจารณาคดีได้ การตรวจอาการทางจิตนี้ ถือว่าเป็นเรื่องที่ปกติมากสำหรับผู้คุมในสถานกักกัน พวกเขาคุ้นชินกันอยู่แล้ว ด้วยเหตุนี้จึงไม่มีใครตั้งข้อสงสัยต่อคำบอกเล่าของวิกกี้ เนื่องจากวันนั้นตรงกับวันศุกร์ซึ่งเป็นวันทำงานวันสุดท้ายก่อนหยุดสุดสัปดาห์ สถานกักกันจึงมีงานเยอะมาก ปกติการคุ้มกันผู้ต้องหาจะต้องใช้ผู้คุม2คน แต่ภาพในกล้องวงจรปิดแสดงให้เห็นว่า วันนั้นมีแค่วิกกี้คนเดียวที่รับผิดชอบการคุ้มกันในวันนั้น ตอนเช้าประมาณ 9:30 น.เคซี่ที่สวมชุดนักโทษสีส้ม พร้อมกับกุญแจมือกุญแจเท้า เข้าไปนั่งในรถตำรวจของวิกกี้ แล้วก็ขับออกไปจากสถานกักกัน เวลาล่วงเลยมาถึงบ่าย 3 โมงกว่า เจ้าหน้าที่ของสถานกักกัน เริ่มรู้สึกว่าเรื่องราวผิดปกติ ตามหลักแล้วในเวลานี้วิกกี้ควรจะพาตัวเคซี่กลับมาได้แล้ว แต่ไม่ว่าจะเป็นโทรศัพท์มือถือ หรือวิทยุสื่อสารของตำรวจ พวกเขาก็ติดต่อวิกกี้ไม่ได้เลย และเมื่อตรวจสอบบันทึกของศาล พวกเขาก็พบว่าวิกกี้โกหก ศาลไม่ได้ร้องขอให้เคซี่ไปตรวจอาการทางจิต เมื่อตระหนักได้ว่าวิกกี้ช่วยพาเคซี่หลบหนี เวลาก็ล่วงเลยมา 6 ชั่วโมงเต็มแล้ว สถานกักกันจึงรายงานสถานการณ์ทันที สถานีตำรวจและเจ้าหน้าที่ของศาลก็จัดงานแถลงข่าวในทันทีเช่นกัน จากการเปิดเผยข้อมูลกับสื่อต่างๆว่า มีการออกประกาศจับบุคคลทั้งสองทั่วประเทศ ภาพถ่ายและเรื่องราวของทั้งคู่จึงเผยแพร่อยู่บนพาดหัวข่าวของหนังสือพิมพ์ทุกฉบับอย่างรวดเร็ว เมื่อตรวจสอบข้อมูลของวิกกี้อย่างละเอียด เพียงไม่นานตำรวจก็ได้ทราบถึงความเคลื่อนไหวก่อนเกิดเหตุของเธอ 11 วันก่อนเกิดเหตุในวันที่ 18 เมษายน วิกกี้ขายบ้านของตัวเองในราคาที่ถูกมาก มูลค่า 95,550 ดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ 3.3 ล้านบาท เดิมทีราคากลางของบ้านหลังนี้ถูกกำหนดไว้ที่ 2.356 แสนดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ 8.06 ล้านบาท วิกกี้นำเงินที่ขายบ้านได้ไปซื้อรถยนต์ฟอร์ดรุ่นปี 2007 คันหนึ่ง และอาวุธหนึ่งด้าม 1 สัปดาห์ก่อนเกิดเหตุ วิกกี้ก็เริ่มไปที่ซูเปอร์มาร์เก็ตโคลและซื้อเสื้อผ้าผู้ชาย ในวันที่ 28 เมษายน 1 วันก่อนเกิดเหตุ วิกกี้ยื่นจดหมายขอเกษียณ เธอบอกกับเจ้านายและเพื่อนร่วมงานว่า หลังจากปลดเกษียณแล้ว วางแผนว่าจะไปเที่ยวทะเล ในวันเกิดเหตุ วันที่ 29 เมษายน วันสุดท้ายก่อนที่วิกกี้จะปลดเกษียณ ตอนเช้า เวลาตี 5:21 นาทีของวันนั้น เธอเช็คเอาท์ออกจากโรงแรม แล้วตอน 9 โมงครึ่งก็ขับรถตำรวจ พาเคซี่ออกจากสถานกักกัน ภาพในกล้องวงจรปิดแสดงให้เห็นว่าประมาณ 10 นาทีต่อมา ทั้งสองคนขับรถไปถึงลานจอดรถของศูนย์การค้าฟลอเรนซ์ที่นั่นพวกเขาเปลี่ยนไปใช้รถเก๋งฟอร์ดที่วิกกี้เพิ่งซื้อมาใหม่ และเริ่มต้นเส้นทางการหลบหนี แล้วพวกเขาหนีไปไหนล่ะ ตำรวจมีเบาะแสในประเด็นหนึ่ง ตอนที่เคซี่ยังอยู่ในเรือนจำ เขามักจะพูดขู่ว่า หลังออกจากคุกจะต้องไปหาอดีตแฟนสาวของตัวเอง เขาเกลียดอดีตแฟนสาว เขาบอกว่าที่ตัวเองต้องติดคุก 75 ปี ก็เป็นเพราะเธอ หลังจากรู้ว่าเคซี่แหกคุก อดีตแฟนสาวที่ไม่เปิดเผยชื่อผู้นี้ก็ตกใจมาก ตำรวจจึงรีบไปที่บ้านของเธอในทันที และปิดล้อมอย่างแน่นหนา แต่เคซี่กลับไม่ได้ไปที่นั่น ตอนประมาณ 5 ทุ่มของวันนั้น ในเมืองเล็กๆ ที่อยู่ห่างจากฟลอเรนซ์ซึ่งเป็นที่เกิดเหตุ โดยใช้เวลาขับรถประมาณ 2 ชั่วโมง แจ็คกี้ ชาวบ้านในรัฐเทนเนสซี สังเกตเห็นว่าบนถนนหน้าบ้านของตัวเอง มีรถฟอร์ด SUV สีส้มจอดอยู่คันหนึ่ง ดูแล้วเหมือนรถคันที่เห็นในรายงานข่าวมาก เมื่อตำรวจรุดมาถึงก็ยืนยันได้ว่ารถคันนี้ก็คือรถคันที่วิกกี้และเคซี่ใช้หลบหนีจริง ในวันที่ 1 พฤษภาคม เจ้าหน้าที่ศาลสหรัฐประกาศเงินรางวัลนำจับ 10,000 ดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ 3.42 แสนบาท เพื่อตามหาเบาะแส จากนั้นก็ยังเพิ่มเงินรางวัลนำจับเป็น 25,000 ดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ 8.55 แสนบาท ในวันที่ 3 พฤษภาคม คดีนี้ก็มีความคืบหน้าครั้งใหญ่ ที่เมืองเอวานวิลในรัฐเทนเนสซี ตำรวจได้รับแจ้งเบาะแสสำคัญ ผู้จัดการร้านล้างรถแจ้งความว่าในโรงล้างรถที่เขารับผิดชอบอยู่ มีรถต้องสงสัยคันหนึ่ง จอดอยู่เป็นเวลานานแล้ว รถก็ไม่ได้เสีย ประตูรถก็ไม่ได้ล็อก ที่สำคัญที่สุดคือ ผู้ชายที่ปรากฏอยู่ในภาพจากกล้องวงจรปิด มีลักษณะภายนอกเหมือนเคซี่ นักโทษหนีคุกมาก เมื่อตำรวจมาถึงก็ค้นเจอสิ่งของจำนวนหนึ่งภายในรถ นอกเหนือจากนี้ก็ไม่พบเบาะแสเพิ่มเติม แต่สามารถยืนยันได้ว่ารถคันนี้เป็นรถที่วิกกี้กับเคซี่เคยใช้มาก่อน หลังจากพบเบาะแสนี้ตำรวจก็ไม่ได้เปิดเผยข้อมูล แต่เริ่มกระจายกำลังค้นหาอย่างลับๆ ในบริเวณใกล้เคียง หลายวันต่อมาในวันที่ 9 พฤษภาคม ตำรวจลาดตระเวนนายหนึ่ง พบรถต้องสงสัยอยู่ในลานจอดรถของโมเตล 41 เมื่อตรวจสอบเลขทะเบียนรถในระบบ ก็พบว่านี่คือรถคาดิแลกที่ถูกขโมยไป แต่ทางโรงแรมกลับไม่รู้ว่าเจ้าของรถคันนี้คือใคร หลังจากตรวจสอบแล้วตำรวจก็พบว่าในวันที่ 2 พฤษภาคม วิกกี้และเคซี่เข้าพักในห้อง 150 ของโรงแรม แต่พวกเขาไม่ได้มาเปิดห้องที่หน้าเคาน์เตอร์ด้วยตัวเอง พวกเขาจ่ายเงิน 100 ดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ 3,420 บาท จ้างคนเร่ร่อนให้มาเปิดห้องแทนพวกเขา แล้วทั้งสองคนก็ถือโอกาสช่วงกลางดึกเดินจากลานจอดรถเข้าห้องพัก ในวันที่ 9 พฤษภาคม ตอนประมาณ 6 โมงเย็น ตำรวจที่เฝ้าระวังอยู่ห่างๆ พบว่าทั้งสองคนเดินออกจากห้องและเข้าไปในรถ เพียงไม่นานฉากไล่ล่าอันดุเดือดของทั้งสองฝ่ายก็เริ่มขึ้น ราวกับในหนัง รถตำรวจจำนวนมากไล่ตามไปด้วยความเร็ว ในระหว่างการไล่ล่าไม่รู้ว่าเพราะอะไร วิกกี้โทรศัพท์แจ้งเบอร์ 911 แต่ที่น่าแปลกก็คือ เธอไม่ได้คุยกับคนรับสาย แต่กลับเจรจาอยู่กับเคซี่ที่อยู่ภายในรถ
Oh my God.
911.
Stop. Please stop. They're going to airbags going to go off and kill us.
Hello?
Casey. John. Airbags are going off. Let's get out and run. Get us back to the hotel.
Hello?
เพียงไม่นานตำรวจก็บีบจนรถของผู้ต้องสงสัยจนมุม หลังจากรถคว่ำเคซี่ก็ถูกตำรวจควบคุมตัวทันที
He is. Oh.
She shot her. She shot herself.
Davis, you good? You need anything? You need anything?
No, she's good.
Okay.
She's still got it in her hand. I don't know.
Got the gun in her hand?
Yeah, she's got a gun.
All right, watch it.
ตำรวจพบวิกกี้อยู่ภายในรถ ในมือถืออาวุธอยู่ด้ามหนึ่ง ดูแล้วน่าจะเป็นผลลัพธ์ที่เกิดขึ้น เนื่องจากไม่อยากถูกจับกุม หลังจากถูกส่งตัวไปช่วยชีวิตที่โรงพยาบาล เพียงไม่นานก็ได้รับแจ้งว่าวิกกี้เสียชีวิตแล้ว ภายในรถตำรวจพบเงินสด 29,000 ดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ 1 ล้านบาท อาวุธจำนวนมาก รวมทั้งวิกผม และอุปกรณ์สนามเป็นต้น
Casey wasn't worth it. Casey, does it bother you that Vicky's dead? Who's the mastermind behind your escape? How much thought did you put into this? Casey, did you think you were gonna get away? Where do you think you're going tonight?
หลังจากนั้นเคซี่ก็ถูกส่งตัวกลับไปพิจารณาคดีที่รัฐอลาบามา ถึงแม้ทั้งสองคนจะไม่ได้แต่งงานกัน แต่หลังจากถูกจับกุม เคซี่ก็เรียกวิกกี้ว่าภรรยาตลอด ไม่มีใครรู้ว่าทำไมทั้งคู่ถึงคบกัน เป็นเพราะความเหงา โดดเดี่ยว เป็นเพราะถูกเคซี่ล้างสมอง หรือเป็นรักแท้กันแน่ ซิงเกิลตัน หัวหน้าสถานีตำรวจบอกว่า เฉพาะงานในระบบเรือนจำ วิกกี้ก็ทำงานมาเกือบ 17 ปีแล้ว เรื่องราวระหว่างคนร้ายในสถานกักกันกับผู้คุม เธอก็เคยเห็นมามาก ในฐานะผู้ช่วย ผู้อำนวยการและผู้คุมอาวุโส เธอน่าจะรู้ดียิ่งกว่าใคร ว่าเรื่องราวระหว่างตัวเองกับเคซี่ไม่มีทางมีจุดจบที่ดีได้ เธอเพิ่งอายุ 56 ยังมีเส้นทางชีวิตอีกยาวไกล แต่ทำไมเธอถึงยอมละทิ้งทุกอย่าง เลือกเส้นทางที่ไม่สามารถย้อนกลับได้ พวกเขาสองคนหนีไปได้แค่ 11 วัน ไม่รู้ว่าในช่วง 11 วันนี้ เธอมีความสุขหรือเปล่า ช่วงเวลา 11 วันนี้มีความหมายกับเธอมากแค่ไหน นอกจากถอนหายใจแล้ว ผมก็ไม่รู้ว่าควรพูดอะไรอีก สำหรับเคซี่ เรื่องราวของเขายังไม่จบง่ายๆ นอกจากคดีของคอนนี่ที่ได้เล่าไปแล้ว ในระหว่างการสอบสวน มีหลายคนที่สงสัยว่า เคซี่น่าจะเคยก่อคดีอีกคดีหนึ่ง ในปี 2008 คริสตี้เชลตัน วัย 31 ปี ซึ่งเป็นแฟนสาวของเคซี่ในตอนนั้น เสียชีวิตอยู่ภายในบ้าน หลังจากตำรวจสอบสวนแล้วก็ตัดประเด็นเรื่องฆาตกรรมออกไป แต่ลูกสาวของคริสตี้เชื่อว่าคดีนี้มีข้อสงสัยมากมาย ในคืนเกิดเหตุเคซี่ก็อยู่ในบ้านเช่นกัน แต่ตอนนั้นตำรวจแทบจะไม่ได้สอบสวนอะไรเคซี่เลย แล้วเพียงไม่นานก็ตัดเขาออกจากการเป็นผู้ต้องสงสัย ตอนนี้ลูกสาวของคริสตี้ออกมาเรียกร้องผ่านทางโซเชียลมีเดีย เธอคิดว่าตำรวจควรจะรื้อคดีแม่ของเธอขึ้นมาสอบสวนใหม่ และมีความเป็นไปได้อย่างมากที่เคซี่จะเป็นผู้ก่อเหตุ
Casey White was with my mom the night that she committed suicide. Nothing was really ever investigated. I don't even know if they took him in for questioning. So maybe this video will fall in the right hands of someone that can actually make a difference or look into it more, maybe investigate. I'm not really sure.
สถานีตำรวจไลม์สโตนที่รับผิดชอบคดีนี้ก็บอกว่า ตอนนี้พวกเขากำลังรื้อคดีมาสอบสวนอีกครั้ง แต่จนถึงตอนนี้ก็ยังไม่มีความคืบหน้า เคซี่คือคนร้ายในคดีของคริสตี้จริงหรือเปล่า วิกกี้กับเคซี่รักกันจริงไหม หรือว่าเธอถูกคนคลุ้มคลั่งผู้นี้ล้างสมองกันแน่ ทุกคนรู้สึกยังไงเกี่ยวกับคู่รักที่หนีเอาชีวิตรอดคู่นี้ สามารถแสดงความคิดเห็นไว้ในคอมเมนต์ได้เลยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไป